เคยฟังตำนานเรื่องราวสยองของตรุษจีนกันไหมครับ นี่คือเรื่องราวของปีศาจเหนียน มันออกมาจากนรกใต้ทะเลลึก มันออกมาสร้างความวุ่นวายก่อนวันตรุษจีน กัดกินสัตว์เลี้ยง ทำลายพืชผลของชาวบ้าน ตำนานเล่าว่าปีศาจเหนียนลำตัวของมันใหญ่กว่าสิงโตประมาณสองเท่า และปากของมันยังมีเขี้ยวยาวแหลมคมที่พร้อมจะกัดกินคุณได้ทุกเมื่อ จนทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวและหนีขึ้นไปซ่อนตัวในหุบเขา เรื่องราวนี้มันมีจุดเปลี่ยนนะครับ ก่อนตรุษจีนปีหนึ่ง มีชายขอทานเล่ร่อนเข้ามาในหมู่บ้าน และไม่มีท่าทีที่จะหนีไปซ่อนตัวจากปีศาจเหนียน จนชาวบ้านหลายคนก็ได้เตือนชายขอทานเล่ร่อนคนนี้นะครับว่าให้หลบไปหนีไปไปหาที่ซ่อนตัว ชายขอทานเล่ร่อนคนนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะเกรงกลัวปีศาจเหนียนเลย เพียงแต่เขาได้ขอที่พักในคืนนี้เท่านั้น และมียายแก่ใจดีได้ให้ที่พักกับเขาก่อนที่ตัวเองจะหนีเข้าไปหลบซ่อนในหุบเขา ในคืนนั้นนะครับชายขอทานก็ได้จุดประทัดเปิดไฟสีแดงอย่างสว่างไสวจนทำให้ปีศาจเหนียนที่กำลังจะมาในหมู่บ้านเนี่ยเกิดความกลัวและมันได้คำรามหนึ่งทีก่อนที่จะหนีหายไป ก็ได้ทำให้รู้ว่านะครับปีศาจเหนียนเนี่ยมันกลัวเสียงดังจากประทัดและสีแดงจากโคมไฟ และจากนั้นในทุกๆปีนะครับชาวบ้านก็จะร่วมใจกันจุดประทัดแขวนโคมไฟสีแดงและตกแต่งบ้านด้วยกระดาษสีแดง จากนั้นนะครับปีศาจเหนียนก็ไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกเลย